สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบ กับบรรยากาศอยู่ในสวนนะคะ เป็นการผ่อนคลายนะคะ ใครหลายคน บางคนนะคะ อาจจะซีเรียสเครียดมาก็แนะนำให้ เข้าสวนหรือเข้ามาหาธรรมชาติ นะคะเสียงนกร้องเสียง อะไรต่างๆ เสียงน้ำไหลนะคะ จะช่วยให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ก็เรียกว่าตำลึงหวานนะคะ หรือต้นอ่อมแซบเป็นที่รู้จักกันดีนะคะ เป็นไม้ล้มลุกสูงประมาณสัก 30-60 เซนนะคะ บางครั้งก็เป็นเถา มีหลากหลายสีมากเลยนะคะ สีเหลืองสีขาวสีม่วง สีม่วงเข้ม ม่วงขาวอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับได้สวยงามนะคะ ใบและยอดอ่อนของเขาจะมีรสหวานนะคะ หวานแบบธรรมชาติ เรา จึงนิยมมาปลูกเป็นผักสวนครัวแล้วก็ทำอาหารได้หลายอย่างเลยทีเดียว ที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือแกงอ่อมนะคะ จึงเป็นที่มาของชื่อว่าอ่อมแซบนะคะ น้ำแกงเขาจะมีรสหวานเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องปรุงมากๆ ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ นอกจากนั้นก็ยังทำเป็นผัดไฟแดง แกงจืด ซุปแป้งทอด แล้วก็มาลวกกินกับน้ำพริกต่างๆนะคะ มีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายนะคะ เขามีชื่ออื่นๆเรียกนะคะ บาหยา ย่าหยา บุษบา ฮาวาย บุษบาริมทางนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือบางพื้นที่ก็เรียกผักกูดเน่า อังกาบนะคะ หญ้าเบญจรงค์5สีนะคะ ตำลึงหวานนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีหลายๆชื่อ ลักษณะดอกเขาจะเป็น ประมาณนี้นะคะ ตามรูปที่ขึ้นเห็นในหน้าจอแล้วก็ ลำต้นดอกนะคะ ที่ถ่ายให้เห็นก็คืออยู่ใต้ต้นมะนาวนะคะ ปลูกไว้เขาก็ขยายพันธุ์ของเขาไปเองนะคะ ปลูกง่ายมากนะคะ โดยปักกิ่งชำเข้าไว้ปักกิ่งลงไปนะคะ ที่ดินชำไว้ เอากิ่งแก่ๆนะคะ มาปัก แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ เขาก็จะขึ้นพืบแบบที่เห็นนะคะ เรามาพูดถึงสรรพคุณทางยาของต้นอ่อมแซบนิดนึงนะคะ ในส่วนที่ใช้เป็นยาก็มีรากแล้วก็ใบแล้วก็ดอกนะคะ ใบนี่นอกจากจะทานเป็นอาหารทำไปปรุงเป็นอาหารรับประทานแล้วก็ยังเป็นสามารถเป็น ยานะคะ แก้อาการปวดบวมปวดตามข้อนะคะ ขับพยาธิ นะคะ ส่วนรากก็มีสรรพคุณแก้ไข้นะคะ แก้เลือดเป็นพิษ แก้พิษฝีนะคะใครที่เป็นฝีนะคะ จะเกิดอาการเป็นไข้ร้อนในอะไรประมาณนี้ก็ ใช้รากมาต้มกินได้นะคะแก้ไข้เหนือ ขับลมนะคะ ส่วนใบและดอกสองอย่างก็ช่วยสมานลำไส้ลดไข้นะคะ บรรเทาอาการเจ็บท้องก่อนคลอดลูกก็มีนะคะ หรือเอามาบำรุงเลือดบำรุงกำลังบำรุงสายตานะคะ แก้พิษงูได้นะคะแก้ม้ามโตในเด็กที่เกิดใหม่ก็ได้นะคะ ส่วนการใช้ ก็ ส่วนมากก็จะเอามาต้มนะคะหรือฝนทาในบริเวณที่ เช่นฝีแล้วก็เอามาฝนทาแต่ส่วนมากที่ได้ผลก็คือต้มนะคะ เอามาต้ม ส่วนสารสกัดทางเคมีเขาก็ มันจะเป็นสารสกัดที่ชื่อเรียกว่าเฮกเซนเอทิลอะซิเตตนะคะแล้วก็เมทานอลนะคะ มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียทุกชนิดนะคะ บางชนิดก็เป็นเชื้อลบเชื้อบวกอะไรตามฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของเขานะคะ เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ก็ ประโยชน์มากมายนะคะเมื่อเรารู้แล้วเราก็รีบหามาปลูกได้นะคะ เป็นไม้ประดับที่สวยงามก็ได้นะคะหากใครไม่เอาไปปรุงอาหาร ก็มีประโยชน์มีสรรพคุณ ในยุคที่โควิดแบบนี้นะคะ พืชผักพื้นบ้านเราที่ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถหามาปลูกเองได้ใส่กระถาง หรือลงดินได้นะคะ กระถางเล็กๆแป๊บเดียวนะคะต้นอ่อมแซบโตเร็วมาก ก็จะทำให้เรามีผัก ไปปรุงอาหารรับประทานได้นะคะ เป็นประโยชน์แก่ร่างกายมากมายนะคะ ค่ะก็จบลงแล้วสำหรับประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเราจากกัน ไปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ Subscribe ให้ป้าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ